วันนี้ก็เป็นวันอาบน้ำของเจ้าฉลามหมาพันธุ์โกลเด้นของผมนะครับ ควบคุมอยู่ทุกอย่างนะฮะนั่งลงนั่งเห็นไหมครับเชื่อฟัง ไอ้หลามหลามหลามเฮ้ยหลามหลามหลามพี่ไม่ไหวหลามหลามพี่ไม่ไหวเดี๋ยวหลามหลามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่ไหว กินน้ำมัน หลามมานี่หลามโกลเด้นนี่จะชอบน้ำเป็นพิเศษฉลาม ฉลาม ฉลาม น้ำมาน้ำ งำงำ งำงำงำ งำงำอ่าตัวนี้ อย่ากินอย่ากินอย่าเลียไม่ได้ ฮะ อะไรนะ นี่น่ารักอย่างนี้ฮะ ฮะ น่ารักอย่างนี้นะ หืม สาม ใครที่มีโกลเด้นอยู่คงจะรู้ถึงความซุกซนของมันดี พอละพอละพอละโอเคพอละให้ตัวหายเหม็นเฉยๆลูกนะเรารู้ว่าเดี๋ยวฉลามก็คงไปคุกยากแบบนี้อะ ฉลามฉลาม เฮ้ย เฮ้ย มา กินลูกออสอยู่ในนี้เหรอครับ หืม มันเปลืองแชมพูลูกกับลูก มันพักมันพักตรงนี้เออ ขอบอลลูก มาขอบอลขอบอลไปไปนู่นไปอึ๊บอึ๊บพุ่งเตะอึ๊บ ไปที่ดิ สวัสดีวันหยุดทุกๆคนนะครับ มีความสุขมากๆวันนี่ไงเห็นไหมเล่นตัว ยัง <laughs> ไป